วอลลุ่มเหมือนกับก็เข้าเยอะนะครับ เพราะเงินไหลเข้ามาในประเทศไทยเยอะนะครับ เยอะมากนะครับ ตอนนี้เข้ามาเก็งกำไรกัน แต่จริงๆแล้วมันก็ สวัสดีครับ ทักทายกันเหมือนเดิม เจอกันประจำเนาะ หลังตลาดหุ้นปิด พอดีวันนี้ครับ ได้ดูข่าวเนาะ มีรถ EV คันหนึ่ง ไปชนกับ สิ่งของบางอย่าง ใต้ท้องทะลุ แล้วก็ มีปัญหาเกี่ยวกับแบตเตอรี่ ประกันก็ โยนไปโยนมากันอยู่เนี่ยครับ มีปัญหาจนต้องออกโหนกระแสนะครับ บอกเลยก็ได้ครับ รถยี่ห้อ Neta V นะครับ แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับยี่ห้อเขาหรอกนะครับ เกี่ยวกับประกันมากกว่านะครับ เพราะรถเขาก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ ก็เลยมาดูซิว่าถ้ารถ EV มีปัญหานานๆเนี่ย มีปัญหาอะไรๆปัญหาเนี่ยจะมีผลกระทบต่อบริษัทหุ้นที่มีหุ้นเกี่ยวกับกิจการพวกนี้ไหมนะครับ เราลองมาดูเลยครับทั้งในไทยทั้งอเมริกาเลยนะครับ เบื้องต้น EA ครับ ก็พูดกันบ่อยแล้วนะครับ EA ก็ยังอยู่ในแผนอยู่นะครับ ที่ให้ไว้นะครับ จนถึงตอนนี้ถ้าใครยังไม่ขายเนี่ย ก็ยังกำไรอยู่ที่ 99% นะครับ และเป้าเขานะครับ เป้าขั้นต่ำน่าจะอยู่ที่ 190% ก็น่าจะอยู่ที่ 9.7 นะครับ ใครที่ได้รับมาจากตรง 3.38 นี่ก็ใจเย็นๆนะครับ ส่วนระหว่างนี้เนี่ย เขาจะขึ้นไปทำเลย หรือเขาจะไซด์เวย์แถวๆนี้ยึกยักยึกยักก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ยังไงเขาก็ต้องขึ้นไปนะครับ ตามการคาดการณ์โดยทฤษฎีนะครับ Elliott Wave นะครับ ก็อดทนใจเย็นๆรอกันครับ นะครับ แต่นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ตรงนี้เนี่ย อย่างที่บอกครับ เขาจะลงมาแถวๆกล่องสีม่วงครับ ก็พอโดนปั๊บแล้วเขาก็ขึ้นไปนะครับ ใครที่ได้จากตรงราคาเนี้ย 5.8 นะครับ ประมาณ 5.8 5.81 5.85 ประมาณนี้ ก็ วาง ถ้าวางยาวก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าวางยาวก็ไม่ต้องวางคัทลอสก็ได้ครับ แต่ว่า ถ้า เรา หวาดเสียวเราก็วางคัทลอสไว้หน่อยนึงนะครับ ต่ำกว่าโลเดิมนะครับ แล้วก็เป้าก็เนี่ยครับ ตามที่บอกไปนะครับ นี่คือขั้นกระต่ำนะครับ เขามีโอกาสที่จะไปได้สูงกว่านี้นะครับ โดยทฤษฎีนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงครับ GPSC นะครับ อันนี้เป็นบริษัทในกลุ่มเครือ PTT นะครับ เขาพัฒนา แบตเตอรี่สำหรับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเลยนะครับ เรามาดูกันครับ เขาเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ก็ วอลลุ่มเหมือนกับก็เข้าเยอะนะครับ เพราะเงินไหลเข้ามาในประเทศไทยเยอะนะครับ เยอะมากนะครับ ตอนนี้เข้ามาเก็งกำไรกัน แต่จริงๆแล้วมันก็ปกติแหละครับ ปลายปี เป็นธรรมดาครับ ไม่น่าจะเกี่ยวกับอะไร นะครับ เขามาโดนที่ 70 พี่บนที่ 78.6 นะครับ แล้วเขาก็ มาย่ำที่เดิมแล้วก็ขึ้นไปนะครับ ก็ สวยอยู่นะครับ ถามว่าอนาคตเขาอยู่ตรงไหนนะครับ อนาคตเขาอยู่ที่ คร่าวๆนะครับ อนาคตเขายังไปได้อีกไกลนะครับ ถ้าใครถือยาวลงทุน VI อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ว่าไปนะครับ ถ้าตาม ทฤษฎี Elliott Wave เนี่ยครับเขาน่าจะได้ถึงประมาณ 160 เลยนะครับ ถามว่าเป็นไปได้ไหม ได้ครับ พวกกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยเวลาขึ้นจะขึ้นสูงมากนะครับ แต่ระหว่างทางก็ ถ้าไม่ใจเสียกันซะก่อนนะครับ หรือว่าใคร ขึ้นไปแถวๆนี้แล้วก็ จะขายก่อนก็ได้นะครับ ใครที่ได้มาแล้วนะครับ ถามว่าเป้าระยะสั้นอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้คือวิเคราะห์ให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ ก็ เป้าระยะสั้นนะครับ เขาก็จะอยู่ที่ นะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมดูทีเดียวเลยนะครับ เป้าระยะสั้นเนี่ยเขาก็จะอยู่ที่ สักครู่นะครับ 49 นะครับ 49 กับ 60 นะครับ โดยประมาณ นะครับ 49 กับ 60 นะครับ เป้าระยะสั้นนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีของนะครับ บางคนก็ใช้วิธีแบบเขียวแล้วก็กระโดดเกาะเลยก็เกาะไปครับ ก็อย่าลืมวาง stop loss กันด้วยนะครับ วาง cut loss กันไว้นะครับ ถ้าใครแบบโหเขียวจังเลยเนี่ย อันนี้ TFB นะครับ เดี๋ยวไปดู TFD ครับ เนี่ยบางคนก็เอ้ยขึ้นแล้ว เกินตรงนี้แล้ว ถ้าฉันมีของแล้วฉันจะไปตรงไหนนะครับ เป้าขายนะครับ อยู่ในกล่องสีชมพูเนี่ยครับกล่องสีม่วงเนี่ยครับนะครับ ใครที่ได้มาแล้วนะครับระยะสั้น 79.25 จนถึง 52 นะครับ ส่วนใครยังไม่มีแล้วไม่อยากไล่ตามนะครับ เดี๋ยวรอลงเข้ามาอีกรอบนึงก่อนก็ได้ครับ เพราะนี่เขาน่าจะขึ้นไปทำหนึ่งจังหวะแล้วล่ะ แต่ว่าเราตั้งไว้เผื่อก็ได้ครับ เผื่อเขา มีกระชากลงนะครับ ก็ถ้าจะรับก็อยู่ในช่วงนี้เลยครับ 38.5 ถึง 40.25 นะครับ ใครที่ใช้แผนแบบรับย่อนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ อันนี้ ค่อนข้างจะไปเร็วหน่อยนะครับ อ๋อ เดี๋ยวให้ดูครับ ระหว่างนี้เนี่ยครับเขาก็จะทำยึกยักยึกยักของเขาไปเรื่อยนะครับ แต่ครับแต่อย่าลืมนะครับ ถ้าเราไม่วาง stop loss ไว้ตรงนี้นะครับ หรือบางคนทิ้งยาวเลย ก็ไม่เป็นไรยึกยักตรงนี้รับสวิงตรงนี้ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ วาง cut loss นะครับ ตรงนี้ครับ เผื่อเขา ลงมาทำต้านตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับแนวรับนะครับ ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็วางไว้หลาย ๆ แผนนะครับ แล้วแต่เลยครับ มีแผนให้เลือกเยอะนะครับ ใครถนัดเล่นแบบไหนก็เล่นไปเลยนะครับ ไม่ได้แนะนำการลงทุนนะครับ เพียงแต่ว่าเรามาแชร์ความเข้าใจกันนะครับ ต่อไปครับ ก็ไม่รู้เกี่ยวกับในไทยไหมนะครับ ก็TESLAครับ ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ พูดกับรถไฟฟ้านะครับ แต่อันนี้จะไปที่ NASDAQ แล้วนะครับ TESLA เนี่ย เขาทำทรงสวยอยู่นะครับ ทำทรงสวยอยู่ มีแนวโน้มที่จะขึ้นไปอีกเยอะเลยครับ นะครับ อันนี้มองระยะยาวนะครับ เป้าแรกเขาน่าจะอยู่ตรงไหนนะครับ น่าจะอยู่แถวๆนี้ครับ 554 นะครับ ถ้าเขาทำสูงขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ ระหว่างนี้เขาก็อาจจะสวิงนิดหน่อยนะครับ สวิง แต่พอเป็น time frame week เนี่ยคำว่านิดหน่อยนี่คือบางคนก็จะใจเสียนะครับ แต่ถ้าเขาคนแบบ วางยาวๆก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ นะครับ ส่วน time frame day ครับ เขาก็ยังยก low ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ จุดเฝ้าระวังครับอยู่ตรงนี้ครับ 268.98 ก็ประมาณ 269 ครับ 269 268 เราตีต่ำๆก่อนแล้วกันเนาะ 268 นะครับ ว่าเขาพ้นไหมนะครับ ถ้าเขาพ้นนี่คือพุ่งเลยนะครับ ถ้าเขาพ้นนี่น่าจะพุ่งเลยครับ นะครับ เดี๋ยวเรามา รอดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ NITO ครับ NITO ครับ NITO นี่ดูแล้ว เดี๋ยวขอไปดู Time Frame Week นิดหนึ่งครับ Time Frame Week ดูไม่ออกนะครับ ทำไมตรงนี้ volume เยอะจัง ช้อนเพื่อจะเตรียมปั่นขึ้นหรือเปล่าครับเนี่ย ช้อนแบบช้อนกันมหาศาลนะครับใครช้อนตรงนี้ได้เยอะครับถ้าไม่ใช่กลุ่มนายทุนนะครับ อันนี้เราก็พูดไปนะครับ ช้อนเพื่อที่จะมาทยอยไล่ขายตรงนี้ให้ราคาขึ้นหรือเปล่านะครับอันนี้เราก็สมมติฐานไว้นะครับ เป็นไปได้ไหมนะครับ Time Frame Day เหมือนเขาทำ ยกโลแล้วนะครับ แต่พอเป็นหยักเยอะๆอย่างเงี้ยเราดูไม่ออกนะครับเราต้อง เข้ามาให้เขาเป็นเส้น ปิดอย่างเงี้ยครับจะดูง่ายนิดนึงนะครับ ถ้าใครรับมาแล้วนะครับถ้าใครรับมาแล้วเนี่ยดูตรงเนี้ยวอลลุ่มเยอะแล้วใครเข้าตรงนี้เนี่ย รับมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูครับว่าเป้าเขาอยู่ตรงไหนนะครับ เป้าแรกครับ อยู่ที่ 0.45 นะครับ 0.4505 นะครับ ตรงนี้นะครับ USD นะครับ US ดอลลาร์นะครับ ก็ เล็งไว้ครับนะครับ แล้วก็แต่ประเด็นก็คือมันน่ากลัวตรงที่เขาที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำ new low มาตลอดเลยนะครับ ก็อย่าลืมวาง cut loss ตรงนี้ด้วยนะครับ save ความเสียหายนะครับ ก็ วางแผนกันนะครับว่า จะเล่นยังไงนะครับ อันนี้ กลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มจากจีนนะครับ NITO นะครับ ถ้า ดู Time Frame Day นะครับเดี๋ยวผมขยายตรงนี้นิดนึงนะครับ น่าสนใจครับ มีสัญญาณเหมือนกันนะครับ เรามาดูกันครับว่าเขาจะเป็นสัญญาณหลอกสัญญาณจริงนะครับ อย่าลืมนะครับการเข้า เทรดหุ้นมันคือความเสี่ยงนะครับเราอย่าลืมวางแผนรับวางแผนสู้ด้วยนะครับ ว่าถ้าเขาหลอกเราแล้วเราจะประกันความเสียหายตรงไหนนะครับหยุดความเสียหายตรงไหนนะครับ อันนี้เดี๋ยวตัวนี้นี่เดี๋ยวเราดูไป ทีละ step ดีกว่านะครับยังไม่อยากจะตีเป้าใหญ่ให้นะครับเพราะว่าเขา ลงมาน่ากลัวเหลือเกินนะครับ ต่อไปครับ CHPT ครับ CHPT เนี่ย เป็นเครือข่ายชาร์จให้บริการเกี่ยวกับที่ชาร์จไฟฟ้าเครื่องรถไฟฟ้านะครับ อะไรครับเนี่ยทำไม Open Gap ขนาดนี้ครับ Open Gap ลงขนาดนี้เนี่ย บางคนดีใจนะครับ บอกเมาขายแล้วเมาขายแล้วนะครับ ก็อาจจะจริงครับ <laughs> เมาขายแล้วครับแต่เราอย่าเพิ่งรีบนะครับเดี๋ยวรอดูสัญญาณกลับตัวเขาก่อนนะครับ ว่าพอเมาขายเนี่ยเมาก็จะมีแบบ เมาสายอึดเมาสายทนนะครับก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะยังไงครับแต่ อย่าเพิ่งเข้าดีกว่าครับตัวนี้ครับอันตรายมากนะครับ เราต้องเข้าโดย มั่นใจอย่างน้อยๆก็ต้อง 70% นะครับ 60% 70% นะครับ โอกาสที่เราคาดหวังนะครับอย่าเข้าแบบ 50-50 นะครับตายเลยนะครับ อย่างนั้นแย่เลยครับ โอเคครับ จบไปแล้วนะครับ หุ้นเกี่ยวกับรถ EV นะครับทั้งไทยทั้ง ของอเมริกานะครับก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งได้นะครับก็จะเอาหุ้นดีๆหรือหุ้นที่เกี่ยวกับ สถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็หรือว่าหุ้นต้นน้ำนะครับเอามาให้ดูกันนะครับ จะได้ทราบกันตั้งแต่เนิ่นๆว่าเราจะเข้ากันยังไงตอนไหนนะครับแล้วก็ วางยาวๆกันไปเลยครับนะครับไม่ต้องมาเข้ากันทีละ5 นาที 10 นาทีมันเหนื่อยครับเอาเวลาไปดูแลครอบครัวนะครับโอเคครับยังไงคลิปนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ